สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ฟ้าครึ้มไม่มีแดด
ไม่รับ
รุกชาวสวนก็มาเด้อ ข้อยก็ทำเป็นอยู่ ข้อยก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนานั่นแหละ แต่บ่ค่อยได้เฮ็ด
อยากคุยกัน
ถ้าทำก็คือพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ 9 เนาะ ยุคนั้นน่ะเป็นคนช่วยทำ
ก็มีบ้าง
<laughs> เพราะว่าค่อยชอบค้าขาย เพราะว่าค้าขาย
ถ้านับจาก 100%
ได้ไวกว่า
ความหวังแค่ 10
ก็เลยให้
ที่คิดว่า
พระเจ้าแผ่นดิน สมเด็จพ่อ ร.9 เป็นคนช่วยทำเนาะ ดำนาเท่าไร เกี่ยวข้าวเท่าไหร่ พ่อก็ช่วย เพราะเราหาวันสองวันเราก็ได้ สมัยก่อนเนี่ยหากินง่ายพี่น้อง ค้าขายกับข้าวกับปลาอะไรมันก็ขายง่ายอะ่ะ ทำอะไรมาก็ได้ขายสมัยนั้น คือย้อนไปสมัยที่อยู่สกลนะคะ เพราะว่าคนทำนาก็ใช้เครื่องทุ่นแรงแล้วก็จะทำไม่กี่วันอะเพื่อนๆ แล้วก็ขายกับข้าวกับปลา ก็เรียก ถ้าคนอีสานเขาเรียกรถตงเตง คนไทยก็เรียกรถพุ่มพวงนั่นแหละ พี่อ้อยก็ทำไปเร่ด้วย ขายในร้านด้วย มันจะช่วงเศรษฐกิจทำนาเนี่ย กำไรวันเยอะ วิ่งตลาดสองเที่ยวสามเที่ยว เพราะหมู่บ้านของพี่ อำเภอของพี่ หมู่บ้านพี่มันใกล้อำเภอ แค่ 5-6 กิโลก็ถึงตัวอำเภอแล้วเนาะ ขาดเหลืออะไรก็วิ่งเข้าไป ขอให้ขยันนะ หน้าทำนา ดำนาเกี่ยวข้าว 2 วันหมื่นอะพี่น้อง วันเป็นหมื่นก็ยังได้อะ กำไรอะ คิดดูเถอะ ไปรอบเช้า ไปรอบเช้านี่คือตี 1:30 ถึงตลาด ตี 4 ต้อง ไม่เกินตี 4:30 ต้องถึงบ้าน ทุกคนรู้ว่าเรามาแต่เช้าเนาะ คนภาคอีสานเขาก็จะตื่นเช้ารีบแต่งข้าวปลาอาหารไปทำไร่ทำนา พี่อ้อยบางทีนะยังไม่ถึงบ้านเลย ชาวบ้านมายืนรอหน้าบ้านแล้ว แล้วก็ลุมรถ ยิ่งกับแมงเม่า บางทีก็ไม่ได้ออกเลาะด้วย มันหมดซะก่อน เพราะทุกคนเขาก็รีบไปนะ เขารู้ว่าเราไปแต่เช้ากลับบ้านแต่เช้า เขาก็รีบมาซื้อ รีบมาซื้อที่ร้านเลย ไม่ต้องรอให้เราไปเลาะ พอขายเสร็จเช้าประมาณ 9 โมงหรือ 4 โมง อะไรขาดเหลือ แล้วก็วิ่งเข้าอำเภอเอามาเติมมื้อเที่ยงนะ มื้อเที่ยง เพราะว่าที่บ้านพี่อ้อยก็จะทำเป็นล็อกอยู่สามล็อก ล็อกตามสั่ง ล็อกขายอาหารสด แล้วก็ขายของชำอีกล็อกหนึ่ง คือแบบว่าขายดีอะเพื่อนๆไม่มีเงินเซ็นนะ แต่ถ้าใครจะเซ็นก็ให้เซ็น แต่ว่าถ้าทำนาเสร็จเขาก็ต้องรีบหามาจ่าย คือเราให้เครดิตคือคุณทำนากี่วัน 10 วัน 7 วัน 5 วันเสร็จ หลังจากเสร็จทำนาก็ต้องหามาจ่าย ทุกคนจะรู้ฉายาของพี่อ้อย พี่อ้อยปาก เขาเรียกว่าปากหมา เจ๊อ้อยปากหมาแต่ใจดี ไม่มีบอกไม่มี แต่ในกรณีอย่างเดียวที่เซ็นไม่ได้ที่ก็คือเหล้าบุหรี่ ถ้าไม่มีเงินไม่ได้กิน แต่ถ้าเป็นอาหารเนาะ ยิ่งเป็นอาหารสด ยิ่งที่เรารับขนมนมเนยไปจากตลาด ถ้า 4-5 โมงไม่หมดนะ พี่อ้อยก็จะเรียกคนที่เขาด้อยกว่าเราให้มาเอา พี่อ้อยก็จะทำบุญทำทานไปออกไปแนวนั้น คือเราจะไม่ให้ของเหลือตกค้างในร้านเลย เฉพาะผักนะ คนอีสานก็กินผักนะ เฉพาะผักเช้าหนึ่งก็ซื้อหมดหลายพันนะ คือต้องจ่ายตลาดตอนเช้า เช้าเป็นหมื่นๆ อย่างหน้าทำนานี่คือต้องประมาณ 15,000 15,000 นะ ตอนนี้ 15,000 คงจะได้ของไม่เยอะแล้วมั้ง เพราะหมูอะไรก็แพง สมัยนั้นเราขายนะ หมูน่าจะอยู่ที่โลละ 100 น่าจะอยู่ที่โลละ 100 แล้วหมูเราก็จะไม่ได้ขึ้นตาชั่งนะ หมูโลนึง เจ้าของเขียงเขาก็จะทำให้เรามา 6 ชิ้น เราก็มาขายชิ้นละ 20 บาท ผักทุกอย่างไม่มีการขึ้นตาชั่ง มีร้านค้าอยู่หลายร้านเหมือนกันนะ แต่ร้านค้าในหมู่บ้านเขาจะผักเขาจะขึ้นตาชั่งเนาะ แต่ของเจ๊อ้อยไม่ขึ้นตาชั่งค่ะ เราก็จะเอาใส่ถุงใส่ถุง ถุงละ 10 บาท 5 บาท อันไหนถูกก็ 5 บาท ก็คือหมด พอตกเย็นมาปุ๊บ ถ้ามีผักอะไรเหลือ หรือของสดอะไรเหลือ อย่างสมมติหมูเหลือในวันนั้น พี่อ้อยก็จะรีบแปรสภาพให้กลายเป็นอาหารในวันพรุ่งนี้เช้า เพราะพี่อ้อยแกงถุงขายด้วย เป็นเนื้อเป็นหมูอะไรเหลือ แล้วก็แกงอ่อมแกงพะโล้ผัดนู่นนี่นั่น ทำอะไรก็คือได้ขายอะ แม่พี่อ้อยถึงกับยอมอะ ตอนนั้นก็ขายไอ้ปิ้งโครงไก่เนาะ โครงไก่ตอนนั้นน่าจะอยู่ที่โลละ 10 กว่าบาท ถุงหนึ่งจะมีอยู่ประมาณ 20 หรือ 25 โลอะ วันละ 2 ถุง วันละ 2 ถุงนะเพื่อนๆ ที่พี่อ้อยสับทุบให้แม่เสียบ เงินก็อยากได้แม่บอกทำไมมันเหนื่อยจังเลยลูก โอ้โห กว่าจะได้มาเนาะ คือตูดนี่ไม่ย่างขายนะคะ ตูด <laughs> หยิ่ง เพราะตูดมีน้ำมันนะ ถ้าใครอยากได้ตูด เอาไปปิ้งเอง เพราะตูดจะเป็นการย่างทีหลัง ส่วนมากพี่อ้อยก็จะเอาไปเอาเข้าหม้ออบตูดเนาะ เพราะเอามาปิ้งไม่ไหวอ่ะ มันเยอะ พอนึกย้อนกลับไปตอนที่ทำมาค้าขายอยู่ที่บ้านที่สกล คิดถึงเพื่อนๆ มันหาเงินง่าย กับข้าวเนี่ยพี่อ้อยจะเป็นคนทำกับข้าวแกงขายเองนะ อย่างไม่มีเลยคือวันละ3อย่าง แต่ถ้าอย่างขยันก็ต้องวันละ5อย่าง อย่างที่ขาดไม่ได้ที่สุดก็คือไข่พะโล้ต้องมีทุกมื้อ เพราะมันเป็นอาหารของเด็ก ไข่พะโล้ แต่คนอีสานกินง่ายเพื่อนๆ เขาไม่ติว่าอาหารผัดแกงกะทินี่ก็จะต้องกินกับข้าวเจ้า เขาสามารถกินกับอาหารไทยกินกับข้าวเหนียวได้หมด ขอให้คุณทำอร่อยเนาะ แต่ถ้าย้อนไปถ้าให้เราไปยืนทำหรือไปทำย้อนไปที่พี่อ้อยจากมาก็15 ปีแล้วเนาะ ด้วยสภาวะร่างกายขนาดนี้ก็คงสู้ได้ไม่เหมือนเดิม แต่ว่าถามว่าขายดี บางทีกลับบ้านทีไรเนาะ พรรคพวกหรือคนเฒ่าคนแก่ที่ยังมีชีวิตอยู่เขาก็บอก เมื่อไหร่มึงจะกลับมาค้าขายให้กินเหมือนเดิม เพราะไม่มีใครขายเหมือนมึง ไม่มีใครแจกใครแถมเหมือนมึง บางทีเราก็ภูมิใจนิดๆเนาะ ที่คนเฒ่าคนแก่ยังคิดถึงเราอยู่ EP นี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนิดๆหน่อยๆ ในอดีตและปัจจุบันของเราเนาะ เราเล่าเราย้อนให้ฟังได้ แต่เราไปทำเหมือนเดิมนั้นคงจะยาก EP นี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามีอะไรนึกอะไรได้ในอดีต เราก็จะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง สวัสดีค่ะ